สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับ การไปหาหมอฟันที่นี่นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะคะไม่ค่อยได้มีเวลาได้ไป ดูแลรักษาฟันเท่าไหร่ แต่ลูกสองคนเนี่ยเขาก็จัดฟันเราก็ ค่าใช้จ่ายเยอะเนาะก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลตัวเองดูแลแต่ลูกนะคะแต่พอมาที่เนี่ย พอมาได้ สามีคนแคนาเดียนนะคะ เขาก็ไปพาไปเช็คสุขภาพหมดเลยแต่จริงๆการเป็นพลเมืองแคนาดาเนี่ยเราจะต้องมี health card health card ก็คือบัตรสุขภาพซึ่งรักษาฟรีนะคะแต่ค่ายาเราต้องจ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ เราจะเราก็เลยไปเช็คฟันฟันเนี่ย นะคะก็ไม่ได้เช็คนานเนาะหลายปี ก็มีผุบ้างอะไรบ้างก็คือเคยเคยอุดมาจากเมืองไทยนี่แหละค่ะ ทีนี้พอไปเช็คครั้งแรกเนี่ยก็เจอฟันผุ ซึ่งที่อุดมาเนี่ยนะคะมันก็สึกเจ็บนิดหน่อยอ่ะ ก็ ก็มีฟันผุนะคะ ก็เลยหมอก็เลยต้องบอกว่า ต้องให้ถอนแล้วล่ะ ตอนแรกก็คิดว่าถอนซี่เดียวเนาะ แต่ผลสุดท้ายต้องถอนสองซี่ โอ้โห ขอโทษเราได้ยิน มาว่าการรักษาฟันต่างประเทศเนี่ย มันจะแพงมากโอ้ทุกคนแพงมากๆจริงๆค่ะถ้าเทียบเป็นเงินไทยนี่ก็คือหลาย หลายบาทเลยนะคะก็คือไปเช็คมาเรียบร้อยเราจะต้องถอนสองซี่นะแต่บังเอิญ สามีคนแคนาเดียนเนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าของบริษัทประกันชีวิตเขาก็เลยทำเขาได้ทำประกันชีวิต เกี่ยวกับสุขภาพไปให้เราแล้วนะคะทีนี้พอไปไปถึงเวลาไปหาหมอฟันเนี่ยนะคะเราก็ หมอบอกว่าถอนสองซี่นะคะโอ้โหตาย เขาก็ฉีดนะโอ้มาอยู่ที่นี่ฉีดยาชาเยอะมากในการรักษาฟัน เขาเขารักษาดีเหมือนกันแต่แต่ค่าใช้จ่ายแพงนะคะก็คือวันนั้นถอนไปก็ทั้งหมดสองซี่ จ่ายเงินไปทั้งหมดสามร้อย ดอลลาร์แคนาดาถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะก็คือแพงมากอ่ะ ที่เคยไปถอนที่เมืองไทยเนี่ยก็คือซี่หนึ่งก็คือไม่เกินห้าร้อยบาทใช่ไหมคะที่นี่แพงมาก หลังจากนั้นมาก็หมอก็นัด สองสามเดือนก็นัดทีหนึ่งนัดไปขูดหินปูนบ้าง ไป เคลียร์ฟันอุดฟันประมาณ สี่ห้า ครั้งอะค่ะ เออเขาทำดีมากเลยนะคะเขาทำดีมากทุกครั้งที่ไปก็คือ โดนฉีดยาชาอย่างน้อย สี่ถึงห้า เข็มอะนะคะ ก็ดูแลดีแต่ค่าใช้จ่ายแพงนะคะ นั้น health card เนี่ยมันก็ไม่ได้ ครอบคลุมถึงการรักษาฟัน เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเอง ถ้าใครมาอยู่ที่นี่ทำประกันชีวิตไปบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแพง แต่อย่างอื่นเนี่ย มันก็ รักษาฟรีแต่ บางอย่างนะคะ เราก็ต้องจ่ายเองค่ายุ่งค่ายาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเกี่ยวกับการไป ถอนฟันที่แคนาดาว่าเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาแชร์ประสบการณ์ ในการไปหาหมอฟัน ขอโทษค่ะ ไม่ใช่หมอฟัน ไปหาหมอ ที่ รักษาเกี่ยวกับ ตรวจภายในหรือว่าส่องลำไส้ ก็คือไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยได้รักษาที่เมืองไทยมาก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับ ชมและติดตาม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ